Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือดังขุนเขาของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ ประสาทสุวรรณแปลและเรียบเรียง เรื่อง ภาพรวมรัชมัวร์ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่ง ซึ่งคุณพ่อของเธอเป็นผู้มีส่วนในการแกะสลักภาพของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ภูเขารัชมัวร์ เธอเขียนไว้ว่า ในชีวิตของเธอมีเรื่องหนึ่งที่เธอตั้งใจว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักที เป็นเรื่องที่ใครๆอาจจะเห็นว่าไร้สาระหรือไม่จำเป็นต้องทำ แต่สำหรับเธอ เธอว่ามันสำคัญอยู่ คือเธอตั้งใจว่าจะเดินทางไปเซาท์ดาโกตาเพื่อปีนภูเขาที่ชื่อรัชมัวร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอได้รับอนุญาตพิเศษให้ปีนขึ้นไปในส่วนที่เป็นวนอุทยานแห่งชาติซะด้วย เหตุผลง่ายๆ ในการที่เธอจะปีนภูเขาลูกนี้ก็คือ เธออยากขึ้นไปดูภาพแกะสลักรูปหน้าของท่านประธานาธิบดีแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาสี่คน ที่แกะสลักจากหินแกรนิต และเป็นส่วนหนึ่งของหน้าผาตรงนั้น อยากจะดูภาพแกะสลักอันยิ่งใหญ่เรืองนามนั้นใกล้ๆ ด้วยสายตาตัวเองสักที เพราะพ่อของเธอ แจ็ค บาลูกา เพน เป็นหนึ่งในจำนวนคนที่ปีนขึ้นไปสลักหินในครั้งนั้นด้วย ถ้าจะพูดถึงอนุสาวรีย์รัชมัวร์แห่งนี้ ประธานาธิบดีทั้งสี่ก็เป็นตัวแทนถึงความระลึกถึงในบุญคุณที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้แก่ประเทศอเมริกา แต่สำหรับเธอ พ่อก็คืออนุสาวรีย์ของเธอเหมือนกัน ตอนที่เธอเป็นเพียงเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่ง เธอชอบขึ้นไปนอนบนตักของพ่อ ขอให้พ่อเล่าเรื่องต่างๆ แต่พ่อมักจะเล่าเรื่องช่วงที่พ่อขึ้นไปห้อยโหนโตงเตง อยู่บนเชือกหนังบนหน้าผาสูงจากพื้นดินนับพันฟุต โดยห่างไกลจากผู้คนในเมือง ห่างไกลจากความจอแจของมนุษย์ กระแทกค้อนลงสลักหินที่ส่องประกายแดดจนแสบตาเหมือนอยู่นอกพิภพ พ่อสัญญาว่าวันหนึ่งพ่อจะพาเธอขึ้นไปอยู่บนนั้น แต่นิจาเมื่อเธออายุเพียงสิบเอ็ดปี พ่อและแม่ของเธอก็หย่าขาดจากกัน หัวใจของลูกเหมือนแตกสลาย ความรักเทิดทูนพ่อนั้นเต็มอยู่ในใจ ความใกล้ชิด สนิทสนม ในสัมผัสของแม่นั้นมีอยู่ทุกอนู แต่เมื่อโชคร้ายเธอก็ยอมจำนน รับทราบเพียงแต่ว่าหลังจากหย่าขาดจากกัน พ่อลงเรือสินค้าออกสู่ทะเลกว้าง หลายปีผ่านไป หลังจากแม่ตายได้ไม่นาน พ่อของเธอก็นอนป่วยใกล้ตายอีกคนหนึ่ง อยู่ที่โรงพยาบาลโมเตสโต แคลิฟอร์เนีย เศษหินและละอองของมันได้เข้าไปอยู่ในปอดของพ่อ ตั้งแต่ทำงานสลักหินอยู่บนหน้าผานั้น บัดนี้มันกำลังทำลายปอดและชีวิตของพ่อ เมื่อเธอไปเยี่ยมพ่อครั้งสุดท้าย พ่อได้แต่กระพริบตา กุมมือแล้วก็บีบมือเธอแน่น เธอบอกพ่อว่าเธอยังไม่ลืมความตั้งใจเดิมคือปีนหน้าผารัชมัวร์ให้ได้ อันที่จริง เธอเองก็ไม่ใช่นักปีนเขา ไม่ใช่นักกีฬา แต่เธอเป็นคนที่เคารพตัวเอง ดังนั้นในเดือนมิถุนายนปีต่อมา และเช้าวันหนึ่ง เธอก็ยืนอยู่ที่เชิงเขา เงยหน้ามองดูรูปแกะสลักของประธานาธิบดีทั้งสี่คน และบอกตัวเองว่าตัวเธอพร้อมแล้ว เพื่อนร่วมเดินทางและเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติ เริ่มเดินลัดเลาะไปตามป่าสน โดยมีประธานาธิบดีโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีจอร์จ วอชิงตัน ประธานาธิบดีเท็ดดี้ รูสเวลต์ และประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์น มองดูอยู่เงียบๆ ใต้ฝีเท้าของเธอนั้นคือเศษหินขนาดต่างๆ ที่บรรดานายช่างได้แกะสลักออกมาเมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว บัดนี้มันปูลาดเหมือนพรมธรรมชาติ เรื่องราวที่พ่อเล่า และเธอได้อ่านมานั้นพรั่งพรูผ่านสมองของเธอไปเรื่องแล้วเรื่องเล่า กัสโตน โบรแกรม ประติมากรผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างผลงานแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ร่วมกับดอนเน่ โรบินสัน นักประวัติศาสตร์ผู้ขลังด้วยวิชาการ มองภาพของอนุสาวรีย์ในจินตนาการก่อน และสร้างสรรค์ให้คนทั้งโลกได้ร่วมสัมผัส เมื่อแรกๆนั้น ใครๆก็พูดว่าความฝันของคนทั้งสองไม่อาจทำให้เป็นจริงได้ แต่หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไป พวกกรรมกรกว่า สามร้อยสี่สิบ คน จากเหมืองทองในรัฐดาโกตา ก็ประกาศให้ความช่วยเหลือประติมากรที่ชื่อเบอร์แกมทันที ไม่มีใครเคยแกะสลักภูเขามาก่อน แต่ทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าเบอร์กลัมบอกว่าทำได้ก็ต้องทำได้ แล้วงานก็เริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยเงินบริจาคจากเอกชนเพียงเล็กน้อย พวกเขาทำงานกันอย่างเอาจริงเอาจัง สิบสี่ ปีหลังจากทำท่าลังเลอยู่นาน สภาคองเกรสประกาศว่าเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เป็นอนุสาวรีย์แห่งเอกภาพของชาติอเมริกัน เท้าของเธอเหยียบไปบนเกล็ดหิน ขนาดเท่าฝ่ามือบ้าง โตหรือเล็กกว่าบ้าง เธอหยิบขึ้นมาอันนึง พลางนึกในใจว่าหินชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พ่อของเธอเป็นคนแกะสลักออกมาหรือเปล่านะ ความสูงชันทำให้เท้าของเธอลื่น และบางครั้งก็มีเกล็ดหินพวกนี้ไหลมากองบนหลังเท้า มีแต่เพียงเสียงฝีเท้าลมหายใจ และสายลมพัดผ่านเท่านั้นที่พอจะได้ยิน ภาพหน้าของประธานาธิบดีที่เราเห็นเป็นรูปร่างเมื่ออยู่เบื้องล่าง บัดนี้เลือนหายไปคงเหลือแต่หน้าผาที่มีรอยสกัดผืนใหญ่ แต่ละหน้ามีความสูงเท่ากับตึกหกชั้น ถ้าเราแกะสลักรูปประธานาธิบดีในท่ายืนเต็มตัว เราจะมีอนุสาวรีย์ที่สูงกว่าตึก Empire State ถึงสามเท่า ว่ากันว่าเพียงเท่านี้ต้องสกัดหินทิ้งไปเป็นน้ำหนัก ห้าแสน ตันทีเดียว จึงได้เห็นเป็นรูปหน้าประธานาธิบดีทั้งสี่ กลุ่มของเธอหยุดพักให้หายเหนื่อย ภายใต้เงาของภูเขายักษ์นั้น ก่อนที่จะไต่ไปตามบันไดเหล็กที่ทอดผ่านหน้าของประธานาธิบดีไป ด้วยความยาวทั้งหมด เจ็ดร้อย ฟุต เธอเงยหน้าขึ้นดูประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน เป็นการแสดงความคารวะ ไม่รู้นานเท่าใดกว่าพ่อของเธอจะแกะสลักจมูกเลือดโรมัน และรูจมูกคู่นั้นได้สำเร็จ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่แผดเผาทำให้ทุกคนต้องระวังตัวในการไต่ขึ้นไปจนถึงจมูกของประธานาธิบดีรูสเวลต์ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าท่านสวมแว่นตาตลอดเวลา เมื่อแรกนั้นผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าไม่มีทางที่โบรแกรมจะแกะสลักมันให้วางอยู่บนดั้งจมูกของประธานาธิบดีได้ แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าในที่สุดคำกล่าวนั้นผิดโดยเขาสกัดขาแว่นให้พอเป็นแนวให้ผู้ดูจินตนาการส่วนที่เหลือเอาเองในระยะความสูงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเธอเหลียวหลังมาดูก็เห็นความสวยงามของ Black Hills ตระการตาอยู่เบื้องล่างเธอรู้สึกมีความสุขอิ่มเอมใจและจิตใจสงบในเบ้าตาที่ค่อนข้างลึกกว่าคนอื่นของประธานาธิบดีลินคอล์นเธอเห็นความมีชีวิตชีวายิ่งกว่าอนุสาวรีย์ใดๆที่เคยเห็น พ่อของเธอคงมีส่วนช่วยโบรกัมแกะสลักตาคู่นี้และเหลือเป็นแนวหินยาวๆพาดผ่านตรงกลางดวงตาเพื่อให้คนที่อยู่เบื้องล่างอาศัยเงาของแนวหินนี้สร้างจินตนาการให้ดวงตาคู่นั้นมีชีวิตชีวา ใกล้เข้าไปเธอได้เห็นอะไรบางอย่างสิ่งที่เธอไม่คาดหมายมาก่อนเธอเห็นความบกพร่องไม่สมบูรณ์กล่าวคือร่องรอยของสิ่วและเหล็กสกัดที่ทิ้งไว้บนปลายจมูก และส่วนอื่นๆของใบหน้ารอยแตกของหินอันเกิดขึ้นตามธรรมชาติสะเก็ดที่หลุดออกไปก็ทำให้มีรอยด่างเหมือนตกกระ ซึ่งถ้าดูจากระยะไกลเราไม่มีทางได้เห็นเธอเริ่มรู้สึกว่าใบหน้าทั้งสี่กำลังบอกให้เธอรู้และเข้าใจอะไรบางประการจริงอยู่พ่อและผลงานของพ่อทำให้เธอบากบั่นขึ้นมาที่นี่โดยคาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งที่สมบูรณ์ครบถ้วน เมื่อพ่อยังมีข้อบกพร่องอยู่ประการใดประการหนึ่งเธอก็ผิดหวัง การดูสิ่งใกล้ๆนั้นย่อมเห็นทั้งส่วนดีและส่วนบกพร่องอันเป็นเรื่องธรรมดาความใกล้ชิดนั้นจะช่วยให้เราเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนซึ่งบางครั้งก็เกินความจำเป็นเพราะมันทำให้เราเที่ยวไปวางกฎเกณฑ์และพิพากษาคนอื่นอยู่ร่ำไปยิ่งบุคคลในครอบครัวเราก็ยิ่งคอยพิพากษากันราวกับจับผิดเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าเรารู้จักพวกเขาดีกว่าพวกเขารู้จักตัวเองเสียอีกแล้วตัวเราเองล่ะตอนที่เราถอยออกมายืนดูห่างๆสิเราจะได้เห็นภาพรวมของชีวิตทุกแง่ทุกมุม ซึ่งมีทั้งสมหวังผิดหวังดีพร้อมและบกพร่อง องค์พระเยซูคริสต์ทรงมองและทรงเห็นพวกเราอยู่ในภาพรวมอย่างนี้ดังนั้นพระองค์จึงทรงรักเราโดยปราศจากเงื่อนไข แล้วเหตุใดเราจึงอาศัยการได้รู้ได้เห็นเพียงบางส่วนมาตัดสินพิพากษามนุษย์ด้วยกันเล่า เบื้องล่างนั้นทะเลสีครามกระเพื่อมรับอรุณยังมีความสุขเธอกระซิบฝากสายลมว่าพ่อคะเราทำสำเร็จแล้วเสียงกระซิบของเธอเต็มไปด้วยความสุข คุณผู้ฟังครับเคยสังเกตไหมครับยิ่งใกล้ชิดก็ยิ่งมีความขัดแย้งและลดความเกรงใจหลายคนพูดไม่ดีกับคนในครอบครัวก้าวร้าวรุนแรงไม่ระมัดระวัง เราลืมไปว่าตัวเราเองก็มีข้อบกพร่อง คนข้างๆเราที่สนิทชิดเชื้อก็มีความบกพร่อง แต่ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันและมองส่วนดี ผมเชื่อว่าภาพรวมแล้วคนเรามีส่วนดีมากกว่าส่วนเสีย พระเจ้าจึงสอนว่าอย่าตัดสินตามที่เห็นภายนอก แต่จงตัดสินอย่างยุติธรรมเถิด อย่าลืมนะครับ ขอให้เรามองทุกอย่างผ่านสายตาขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมองเราด้วยความรักความเมตตาและให้อภัยในความผิดพลาด ชีวิตของเรา ชีวิตของคนรอบข้าง ชีวิตของคนในครอบครัวคงจะมีความสุข เหมือนเราได้มองภาพรวมกว้างๆที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ ไม่ใช่เพ่งจุดเข้าไปใกล้ๆเพื่อเห็นความบกพร่อง อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอให้พระเจ้าประทานความสุขในการมองให้กับเราทุกๆคน